ล่าสุดเพราะว่ามันมีนักข่าวตาดีไปเห็นว่าพระเอกอคนนี้พาแฟนสาวแอร์โฮสเตสไปฝากครรภ์คือไปเช็คหมอเนี่ยที่โรงพยาบาลย่านวิภาวดีรังสิตแล้วคือทุกสิ่งอย่างที่เขาใบ้มาเนี่ยมันค่อนข้างจะใช่กับพระเอกอคือคนนี้แน่นอนทีนี้
ครับ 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 เออ
ในสถานการณ์คือพระเอกอนี่นั่งตึงเครียดมากทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ครับ นั่นคือออยนั่นเอง
ถูกต้องเพราะว่าคำจากทำไมเป็นออยเพราะว่าคำใบ้มันแรงมากมันชัดมากเป็นพระเอกและนักร้องดูโอซึ่งวงดูโอในประเทศไทยอ่ะลิฟกับออยมันดังที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่คนจะมุ่งไปที่ออยแล้วก็อีกอันนึงคือเป็นพระเอกเทวดา
เช่น อ่า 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 อ่า
คำว่าพระเอกเทวดาในวงการมีไม่กี่คนนะแอนดริวอาแต่แอนดริวไม่ใช่นักร้องถูกไหมตัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมุ่งไปที่ออยเป็นคนเดียวที่สุด
ครับ อ่าอ่า ถ้าเกิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงก็ถือว่าเป็นการผิดพลาดของสื่ออย่างมากแต่ถ้าเกิดว่านี่คือเรื่องจริงแล้วออยยังกลบเกลื่อนอยู่ก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่เราก็จะเอาใจช่วยแล้วกันสวยไม่เปลี่ยนเลยถามจริงมีเคล็ดลับอะไรผมเชื่อว่าเลยสาวๆหลายคนที่ดูอยู่ในเช้านี้คงอยากจะทราบ
ใช่
เอาก็
นอนเยอะหรือว่าดูแลการกินหรือว่ายังไง
คือจริงๆแล้วเราโชคดีก็คือเราอยู่ในวงการเพลง
ครับ
อยู่กับเด็กๆนะคะอยู่กับผู้ปกครองก็
อืม ครับ
คุณพ่อเขาก็มีภรรยาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะโสดไง
ครับ อ่า
ความเป็นโสดเนี่ยมันเป็นอิสระในการดูแลนะ
อ่า
จะตื่นสายจะบิดขี้เกียจจะนอนคว่ำนอนหงายได้หมด
อ่า อยากกินอะไรก็กิน
ถูกอยากจะไปไหนกับใครก็ไป
อ่า อ่า
ไม่ไปก็ไม่ไป
อ่าจะกินอายุเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่
ไม่มีอารมณ์อ่ะ ถูกต้อง ไม่ใช่มันมีใครจะต้องมาคอยเกี่ยวแขนกันอยู่ตลอดเวลา
แหมชงซะขนาดนี้นะพ่นเชียวเดี๋ยวเราถามเขาแน่นอนนะครับ แต่ถามเลยดีกว่าผมเพิ่งทราบว่าอ้วนเขาคบกัน
ค่ะ เขาคบกันคุณ
ก็ใช่กันหลายกี่เดือนแล้วนะแม็กคุณบอกผมก่อนเข้าโฆษณา
ก็9 เดือนได้ครับเดือน9เดือน
9 เดือน
9 เดือนก็จะคลอดแล้ว
แต่เมื่อ
เอ้ย
6 เดือนที่แล้วเนี่ยมันยังผมไม่แน่ใจกันแต่นี่คือ Official แล้วก็ดีใจแทนทั้งคู่นะครับเพราะเป็นน้องซึ่งน่ารักมากนะครับ
ค่ะ ใช่
ขอบคุณครับ
ถูกต้องเลยคนเรามีความรักเนี่ยมันดีหมด
มันเป็นเรื่องดีจะใครจีบใครก่อนเมื่อ9 เดือนที่แล้ว
เออ
ฝ้ายว่าไง
เขาท่านะ
ตอนแรกพี่แม็กจีบก่อนค่ะแต่คุยไปได้แป๊บนึงเอ๊ะทำไมเหมือนเราจีบก็ไม่รู้
ฮะ
ฝ้ายจ๋าจริงๆแล้วด้วยประสบการณ์ที่พี่เคยมีมาเนี่ยนะ
อ่า
คนเรามีความรักเนี่ยมันแต่งตัวหมดนะลูก
เอ้
อ่
จริงเหรอคะ
ย
า
มันมีความรู้สึกมันอยากจะแต่งนู่นแต่งนี่ให้เขาเห็นเรา
ตอนไม่มีอ่ะหนูจะแต่งค่ะแต่พอสมมติมีแล้วหนูก็จะช่างมันเถอะก็มีแล้ว
อ่ะ ละ
แม็กเดี๋ยวเราให้เขาคุยกันเองมั้ยนะ
ครับ เอาพี่ไปกินกาแฟกันไหม
เดี๋ยวให้เขา คุณมานั่งนี่มาให้เขาปรึกษากันเองก่อนดีกว่ามานั่งมา
ยายยาย
ในเมื่อแจ็คแฟนฉันไม่มาแล้วเช้านี้นะครับ เรามาคุยกับแม็กแฟนฝ้ายแล้วกันนะครับ
เฮ้ย
คืออาจารย์อดัมมักจะพูดเสมอว่าออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยให้เวอร์ไว้ก่อน
ใช่ครับ
จะได้พอดีเช่นคำว่า book แต่คำว่า book แล้วกัน book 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 มันว่าไง book อย่างเงี้ยป่ะหรือว่าไง
จริงๆ ถ้าเป็นคำว่า book นะครับจะออกเสียงเป็นสระเออนะครับไม่ใช่สระอุนะครับจะเป็น book แล้วก็ใช่จะลงท้ายด้วยคอควายแบบชัดๆนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษตัวสะกดหรือว่าเสียงสุดท้ายมันจะออกชัดๆนะครับ
book อ่า อ่า ครับ
book
ครับ
อันนี้จะเป็นประเด็นหนึ่งที่สอนในหนังสือนะครับก็คือ ความสำคัญของการออกเสียงตัวสะกดในภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ หนังสือของอาดัมนะฮะบราชอชื่อว่าพูดภาษาอังกฤษแบบชัดเวอร์ by อาจารย์อาดัม นะแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย ต้องขอบอกว่าอาจารย์เองก็สอนภาษาไทยให้กับฝรั่งด้วยใช่ไหมบางทีที่เข้ามาในประเทศไทย
ใช่ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ยที่เรามีการพูดคุยกันมามากในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนภาษาไทยใช่ไหมอาจารย์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการตัวสะกดเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้นะครับมีคำแรกนะครับคำว่าอะไรครับทีมงานครับ night club นะฮะเขาบอกให้เปลี่ยนเป็น night club เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับอาจารย์
เห็นด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าใส่วรรณยุกต์มันจะทำให้การสะกดเป็นภาษาไทยอย่างถูกต้องตามการออกเสียงนะครับเพราะว่าถ้าดูคำนี้ ไม้มลายนอหนูทอทหารทอทหาร
ใน
กลันไหนไหนอันนี้จะออกเสียงครับเพราะว่าคอควายลอลิงไม้หันอากาศบอใบไม้เนี่ย
ครับ
อันนี้คอควายเป็นอักษรต่ำนะครับแล้วถ้ามันมีเสียงสั้นนะครับไม้หันอากาศ
ครับ อ่า
มันต้องออกเสียง
ครับ
สูงนะครับคือครับแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นขอไข่อย่างนี้คลับมันก็ออกเสียงตามที่คนไทยพูด
ครับ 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 อ่า ครับ
ผมก็เลยเห็นด้วยเพราะว่ามันถูกต้องตาม
ครับ
หลักการออกเสียงนะครับ
เอาละครับ
<laughs> ครับกับคลับ
คนอื่นเขาอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับแต่เราเห็นด้วยดังนั้นเราก็จะเขียนแบบนี้แล้วกันนะโอเคไหมก็จะเป็นแค่เราสองคนในประเทศไทย
<laughs> ผมไม่อยากเถียงครับไม่ใช่ราชบัณฑิตนะครับ <laughs>
พูดภาษา
แค่เป็นฝรั่งคนหนึ่งนะครับ
คุณรู้จักคำว่าราชบัณฑิตด้วยคุณสุดยอดมากเลย ภาษาไทยเขายังเจ๋งกว่าผมอีกคุณผู้ชมเช้าดูวู้ดดี้
<laughs>